สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวดีๆของสี่สาว BLACKPINK รวมไปถึงการอัปเดตเรื่องสัญญาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ก่อนอื่นแอดขอแสดงความยินดีกับสี่สาวด้วยที่ล่าสุดทาง Billboard Music Awards ได้ประกาศรางวัล Top K-pop Touring Artist of the Year และ BLACKPINK เป็นวงที่ได้รับรางวัลจาก Billboard ในปีนี้ค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะสาวๆ นี่คือรางวัลที่เหมาะสมกับ the biggest girl group in the world ของจริง BLACKPINK ปังไม่หยุดแล้วนะจุดๆนี้ ทัวร์คอนเสิร์ตที่ฝ่าฟันทุกสภาพอากาศ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาเป็นปี สร้างประวัติศาสตร์มานับไม่ถ้วน สมควรที่สุดที่จะได้รับเกียรติอันน่าจดจำนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ และการที่สาวๆได้รางวัลนี้นั้นถือว่า Artist เป็น Girl Group วงแรกในรอบ 18 ปีที่ได้รับรางวัลจาก BBMA หลังจาก Destiny's Child เลยนะคะ ว้าวว้าวว้าวปีนี้เป็นปีทองของสาวๆจริงๆ ที่ได้ทั้งรางวัลใหญ่กับ Group of the Year จาก VMA และล่าสุดกับ Top K-pop Touring Artist จาก BBMA สุดยอดเวอร์วังสี่สาวมหัศจรรย์ของฉันจริงๆ Congratulations ค่ะ และมาต่อกันที่เรื่องสัญญาของสาวๆนะคะ ที่เมื่อเช้าวันนี้ได้มีสำนักข่าวเกาหลี มุนฮวาอิลโบ ได้เขียนข่าวพาดหัวว่า สมาชิก BLACKPINK ทั้ง 4 ยังคงอยู่ในสัญญากลุ่ม แต่สัญญารายบุคคลยังไม่ตัดสินใจ โดยในรายละเอียดของข่าวระบุว่า member BLACKPINK ทั้ง 4 คนตัดสินใจดำเนินกิจกรรมกลุ่มกับ YG ต่อไป โดยเซ็นสัญญาไปแล้ว 2 คน ส่วนกิจกรรมเดี่ยวยังไม่มี member คนไหนที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ YG และลิซ่าตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ และสมาชิกคนอื่นๆ ต่างก็กำลังเจรจาเงื่อนไขกับบริษัทเช่นกัน ซึ่งในเวลาต่อมาทาง YG Entertainment ได้ออกมาแถลงกับทาง Star News ตอบโต้ประเด็นนี้เหมือนเดิมเลยค่ะว่าเรายังคงหารือเกี่ยวกับกิจกรรมในอนาคตกับสมาชิก BLACKPINK และยังไม่มีการยืนยันใดๆ อ่ะโอเคค่ะ ตั้งแต่คอนสุดท้ายสัญญาก็ยังไม่เคลียร์จนถึงตอนนี้วันนี้ก็ยังไม่เคลียร์ฉันละเหี่ยใจกับคำตอบเดิมๆเป๊ะของคุณพรีเขาจริงๆ คือเจรจาหารือ รือคือการบโส รือไรนักหนาสรุปมาสักทีเถอะ ซึ่งแม้ว่า YG จะยังไม่แถลงออกบอกเป็นทางการ แต่จากงานที่ปล่อยออกมานั้น แฟนๆ หลายคนก็เดากันไปแล้วว่า คนที่ต่อสัญญาแล้วแน่ๆ น่าจะเป็น ROSE และ JENNIE ส่วนพี่จีน่าจะต่อสัญญากับ YG ในฐานะนักแสดง ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นที่ค่อนข้างชัดเจนเลย เพราะดูจากอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมานั้นก็คือน้องลิซ่าที่ว่าน่าจะไม่ต่อสัญญากับ YG แน่ ๆ และไม่ต้องไปมองที่ไหนไกลเลยค่ะ เพราะอย่างงานล่าสุดที่ลิซ่าได้จามพันล้านสตรีมจาก Spotify ทั้ง IG ของค่ายของวง หรือของ member เองก็เงียบกริบไม่กระดิกลงเลยสักรูป มีแต่เพียงทางแม่เบคบูมที่มาลง IG Congrats LISA เป็นคนแรกๆ และเมื่อวานนี้ทาง Kyle จูจินก็มาลง IG Congrats แบบยิ่งใหญ่จัดให้ลิซ่าด้วยทีมงานนักเต้นที่ยกโขยงกันมาเต้นเพลง Money เพลงที่มียอดสตรีมพันล้านสตรีมและมาเป็นแบบวิดีโอกันไปเลยค่ะ อีกทั้งทาง Universal Music Group ก็มาลง Congrats ไปอีกตั้งหลายแพลตฟอร์ม นั่นแหละค่ะ มันก็ค่อนข้างจะชัดเจน แต่มันก็ยังไม่เคลียร์เท่านั้นเอง เพื่อนๆนะคิดกันว่ายังไง เม้นมาวิเคราะห์กันได้เลย ส่วนเรื่องกิจกรรมวงนั้นหลายคนก็คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ยาก เพราะสำหรับศิลปินที่หมดสัญญาแล้ว เมื่อไปค่ายใหม่ก็จะต้องมีกิจกรรมใหม่เป็นของตัวเอง แล้วยิ่งเป็นสี่สาว BLACKPINK ทุกคนปกติซะที่ไหน ไม่ค่อยมีเวลามาหรอกค่ะ กิจกรรมวงที่จะทำร่วมกันจึงเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปใหญ่ แต่ความเป็นไปได้ก็อาจจะหมายถึงการขายของในนามของวง หรือเผื่อไว้สำหรับรางวัลต่างๆ หรือเปล่า อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของแอดและแฟนๆ บางคนเท่านั้นนะคะ ยังไงเพื่อนๆเม้นมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้กันได้เลยอิสระเสรีสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และฟังกันจนจบคลิปนะคะ รักพวกเธอที่สุดเลย และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย